เป็นเรื่องที่หลายคนคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นเรื่องของสองพศนั่นเองนะครับเป็นกรณีของพศไพรวัลย์และก็พศสมปองนะครับก็เป็นเรื่องที่มีกระแสข่าวว่าทั้งสองพศเนี่ยจะมีการลาสิกขาในเร็วๆนี้หรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมหาไพรวัลย์นะครับที่ออกมาบอกว่าเร็วๆนี้นี่แหละเผลอๆก็คืออีกไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละครับอาจจะมีการลาสิกขาแล้วขณะที่ตัวของพระมหาสมปองก็ออกมากำหนดการคร่าวๆนะครับ ว่าจะมีการลาสิกขาในอีกสองปีข้างหน้าเช่นกันโดยวันนี้ความเคลื่อนไหวล่าสุดของสองพศในวันนี้ก็มีออกมาครับด้านพระมหาไพรวัลย์ที่ช่วงนี้มีบางฝ่ายพยายามสร้างข่าวลือเรื่องทรัพย์สินส่วนตัวว่ามีอยู่มากมายวันนี้ตัวของพระมหาไพรวัลย์ก็ได้โพสต์ภาพรถขนของนะครับพร้อมมีแคปชั่นแนวประชดประชันข่าวลือที่บางฝ่ายพยายามสร้างนิดๆนะครับว่า อนุโมทนาขอบคุณบริษัท Good Move เนี่ยแหละครับเป็นภาพนี้เลย อนุมาอนุโมทนาขอบคุณบริษัท Good Move ที่รับอาสามาช่วยขนย้ายมหาสมบัตินี่มหาสมบัติเลยนะครับจำนวนสามร้อยสิบห้าล้าน แล้วก็ปลด้วยนะครับปลว่ารถคันเล็กไปนิดนะ รวมทั้งยังได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นอีกนะครับว่าชีวิตคือการออกห่างจากความสงบสุขเพื่อที่จะได้กลับไปหาความสงบสุข นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวผ่านโพสต์อื่นๆที่ออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งโพสต์เหล่านี้ก็อาจจะบอกเป็นในแหละครับว่า พระมหาไพรวัลย์เตรียมที่จะลาสิกขา นอกจากนี้ยังมีโพสต์ในเชิงต่อว่าไปที่นายศรีสุวรรณจรรยาด้วยนะครับที่ออกมาบอกว่าทรัพย์สินพศที่ได้มาขณะอยู่ในสมณเพศเมื่อลาสิกขาต้องตกเป็นของวัดเว้นแต่จำหน่ายจ่ายโอนไปก่อนที่จะสละสมณเพศ โดยพระมหาไพรวัลย์ได้ออกมาโต้พร้อมข้อกฎหมายเลยนะครับระบุว่า ลุงศรีแกจะโง่แล้วขยันหรือโง่แล้วอวดฉลาดคนเดียวอาตมาไม่มีปัญหานะแต่ทำไมบางสื่อต้องพลอยบื้อพลอยบ้าจี้ตามลุงแกไปด้วยแล้วสื่อแบบนี้หรอที่สังคมจะฝากความประเทืองปัญญาอะไรไว้ด้วยได้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งหกสองสามทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาในระหว่างเวลาที่อยู่ในสมณเพศนั้นเมื่อพระภิกษุนั้นถึงแก่มรณภาพให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้นเว้นไว้แต่พระภิกษุนั้นจะได้จำหน่ายไปในระหว่างชีวิตหรือโดยพินัยกรรม พร้อมฉะปิดท้ายด้วยนะครับว่าเรียนกฎหมายมาเพื่อที่จะโง่ขนาดนี้เสียเวลาเรียนเพื่ออะไร ส่วนทางพระมหาสมปองก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดน่าจะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่ติดตามและก็ไม่อยากให้ท่านนั้นลาสิกขาไปพระมหาสมปองได้โพสต์ภาพที่มีวิดีโอคอลร่วมกับอาจารย์ส.ศิวรักษ์นี่แหละครับแล้วก็เขียนแคปชั่นนะครับว่าอย่าสึกล่ะ ประโยคแรกเลยท่านอาจารย์ปู่ส.ศิวรักษ์สั่งมาจบข่าวอยู่ยาวสิครับท่านผู้ชม หลายคนก็เข้าไปแสดงความเห็นนะครับว่าไม่อยากให้พระมหาสมปองสึกเลย พร้อมถวายกำลังใจอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของสองพศ ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ